อัปเดตสต็อกรถ Toyota Camry นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ Camry จุกๆเต็มร้านเลย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรีติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้มาพบกับผมไอ thorauto กันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาอัปเดตสต็อกรถ Toyota Camry นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ Camry จุกๆเต็มร้านเลย ใครที่อยากรู้นะครับว่าตอนนี้บริษัท thorauto ของเรามีรุ่นไหนอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวผมเริ่มพาดูแต่คันแรกเลย สำหรับคันแรกนี้นะครับเป็น Toyota Camry Minor Change ครับ 2.0G ปี 2017 คันนี้เนี่ยเป็นโฉมปลายปีนะครับ ภายใน Airbag 7 ลูกและได้เบาะหนังสีส้มอิฐพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านมี cruise control สีบรอนซ์เงินสวย ๆ เลยนะฮะป้ายทะเบียนก็สวยด้วยครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ครับ คันนี้ 619,000 บาทครับ คันต่อไป สำหรับคันนี้ครับ สีขาวมุกรถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งปลดละวางเหมือนกันครับ เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2012 ครับ รถสวยๆ เนียนๆ เดิมๆ จากโรงงานคันนี้เอาราคาไปเลยเบาๆ ครับ 419,000 บาทครับ ออปชั่นครบจัดเต็มภายในเบาะหนังสีเบจครับผม คันต่อไป คันนี้ครับเป็น All New Toyota Camry โฉม Minor Change โฉมปัจจุบันครับผมนะ สีบรอนซ์เงินนะครับ รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์อีกแล้วครับ คันนี้เลขไมล์170,000 โล เป็นปี 2018.19 กระซิบราคาเบาๆครับ 729,000 บาทครับ ภายในเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าบอกเลยว่าคันนี้ได้โฉมใหม่ ได้ปี ได้ราคาที่ถูกมากๆครับผมนะ สนใจติดต่อมาด่วนยังว่างนะครับ คันต่อไปเลย คันนี้ครับเกริ่นก่อนเลยอยู่ใน warranty ศูนย์ครับผม All New Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2019 ครับ เลขไมล์120,000 โล ตัวรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าประกันแบตเตอรี่ 10 ปีครับผมนะ รถหน่วยงาน รถประจำตำแหน่งปลดละวางครับ รถสวยมากคันนี้ขายอยู่ 889,000 บาทเท่านั้นครับผม คันต่อไปเลย คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น Toyota Camry ตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดท็อปสุดในปี 2019 ครับสำหรับ 2.5 Hybrid Premium นะโฉมหน้า All New Minor Change Option แบบล้นๆ จัดเต็มเลยนะครับ มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะ คันนี้ป้ายแดงเปิดตัว 1,809,000 บาท นี่ยังไม่รวมค่าสีขาวมุกด้วยนะ คันนี้ได้สีขาวมุกนะครับผมนะ ผมขายอยู่ 759,000 ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000 17,000 เอง คันนี้ขอดอกเบี้ยพิเศษได้ถูกสุด 2.39%ถ้าสนใจรีบทักเข้ามาด่วนเลยครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะรถสันดาป 4 ประตู โฉมหน้าใหม่ Minor Change เครื่อง 2,000 ตัว G ปี 2019.20 คันนี้ครับ รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์อีกแล้ว ราคาถูกมากครับ 759,000 นะฮะป้ายแดงเปิดตัว1,400,000 กว่าบาทนะครับ ราคาหายไปแล้ว 50%สนใจรีบทักมาเลยนะ คันนี้เนี่ยถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้น ขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปต่อสำหรับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ และได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยสำหรับ All New Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ครับ ตัวท็อปสุดปี 2019.20 เลขไมล์ 126,000 โล ตัวรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์ทุกอย่างครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลย สีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานให้ราคาเท่าเดิมครับ 959,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ ตอนนี้ยังว่างเลยนะครับผมคันต่อไปครับ สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์สันดาปครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ปีใหม่ที่สุดในร้านเรานะตอนนี้สำหรับ Toyota Camry นะครับ 2.0G ปี 2020.21 ครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์ขายเบาๆครับ 769,000 บาท ผ่อน 13,000 14,000 ฟรีดาวน์เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถครับผมนะโฉมหน้าใหม่หล่อๆหน้า minor change ออปชั่นก็จัดเต็มอยู่แล้ว Camry ช่วงล่างดีๆ แน่นๆ นิ่มๆ นั่งสบายครับผมนะ สนใจรีบทักมาด่วนเลย เดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปครับสำหรับคันนี้ตัวท็อปสุดอีกแล้วได้สีขาวมุกอีกแล้วเนี่ยถ้าท่านเดินมาเนี่ยที่ผมรีวิวมาเนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ 3 นะครับ และราคาถูกที่สุดด้วยนะ 2.5 Hybrid Premium นะครับมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันตัวท็อปสุดอีกแล้วปี 2019 ครับ คันนี้เนี่ยผมขายอยู่ 899,000 บาทไม่ต้องตกใจนะครับ ราคานี้บอกเลยว่าถูกมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ารถไม่สวยไม่ดีนะ ตัวนี้เลขไมล์เยอะเฉยๆครับ อยู่ที่ 190,000 โล แต่รับรองว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนครับ แล้วก็ราคาผม drop ลงมาให้แล้วคุ้มๆเลยครับผมนะ ใครสนใจทักมาได้เลยครับผมนะ ไปดูคันต่อไปครับ คันนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้ในราคาถูกๆ และเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องของตัวแบตเตอรี่คันนี้นะ ผมบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่จากศูนย์ toyota ให้เลย ไปเช็คประวัติตัวรถได้นะครับ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ศูนย์ให้ใหม่ๆเลยครับ ใช้งานกันยาวๆไปเลยอีก 10 ปีเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน Toyota Camry 2.5 Hybrid Navigator ปี 2015 ครับ ราคาหายไป 1 ล้านบาทนะ ป้ายแดงเปิดตัว1,600,000 กว่าบาท ผมขายอยู่ 599,000 บาทนะ คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดที่ถูกที่สุดในร้านนะตอนนี้ด้วยนะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 11,000 บาทครับ สนใจรีบติดต่อมาด่วนรถว่างอยู่นะครับผม ไปดูคันต่อไปครับสำหรับคันนี้นะต้องบอกว่าเป็น Toyota Camry ที่มีเป็นคันสุดท้ายของที่ร้านณตอนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยมีเข้าใหม่มาอีกเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีก คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกันครับ 2.5 Hybrid Navigator ได้เป็นปี 2016.17 รถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงตัวรถ ตัวประกันแบตเตอรี่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะครับ คันนี้ 649,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะ สนใจรีบทักมาได้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันนะครับที่เป็น Toyota Camry เราคัด body เราคัดโครงสร้าง เราคัดช่วงล่าง เราคัดเครื่องยนต์ เราคัดเกียร์ ตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะครับ รับรองว่าปลอดภัยหายห่วง และเราดูแลหลังการขายให้อีก 1 ปีเลยนะครับผมนะ สนใจติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรถ Toyota Camry ของบริษัท Thor Auto นะตอนนี้นะครับ ไม่ทราบว่าถูกใจท่านไหนบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีสเปครถรุ่นที่กำลังตามหาอยู่ยังไงก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรนะอยู่ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ หรือว่าจะมาดูรถตัวจริงครับ บริษัท Thor Auto ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพนะครับผมนะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์ครับ ร้านเปิดทุกวันเลย 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นฮะสำหรับวันนี้ครับผมไอ thorauto ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ